สืบข่าวรายวันอัปเดตล่าสุดแพรชนาศิลปินเพื่อชีวิตรุ่นใหม่ จากค่ายแกรมมี่โกลด์เปิดตัวซิงเกิลแรกปีกหักจนหลายๆคนประทับใจในเสียงใสๆอันไพเราะ ครั้งนี้แพรกลับมากับซิงเกิลที่2ค่ะ เพลงคลื่นออกมาด้วยเนื้อเพลงที่ฮีลใจคนที่กำลังต่อสู้กับปัญหาในชีวิตทำให้ถูกใจหลายๆคนจนเป็นกระแสไวรัลในต่อส่งให้ยอดวิว MV พุ่งทะลุล้านเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเพลงคลื่นเป็นเพลงที่แพรอยากมอบเพลงนี้ไปอยู่เคียงข้างคนที่กำลังต่อสู้กับเรื่องราวที่หนักหนาในชีวิต ให้เพลงนี้เป็นเพื่อนคอยปลอบใจเป็นกำลังใจฮีลใจให้ผ่านพ้นไปได้อีกหนึ่งกิมมิคที่อยากให้ทุกคนได้ฟังและร้องตามกันได้ในเพลงนี้เป็นเหมือนการส่งกำลังใจ และยังเป็นการพ้องเสียงล้อไปกับเสียงคลื่นสู้ๆเป็นคลื่นยังได้กบบิ๊กแอดขจรเดชพรหมรักษาและพัชระรัตนอรุณมารับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ขนทัพดนตรีตัวท็อปมาเสริมทัพอีกด้วย อย่างหมูบิ๊กแอดอภิชาติพรหมรักษาทำหน้าที่แต่งทำนองและบันทึกเสียงกีตาร์และแต่งเนื้อร้องโดยเหนือวงผู้อยู่เบื้องหลังเพลงดังๆของโบดี้สแลมบิ๊กแอดและลาบานูน นอกจากนี้ยังมีการนำเครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยมาใส่ในเพลงทำให้เกิดมิติและเติมแต่งสีสันใหม่ๆให้กับเพลงคลื่นอีกด้วยค่ะ